ทำไมฉันถึงไม่ยอมลงมือทำสักที เคยไหมคะ เราอยากจะทำสิ่งต่างๆ มากมาย วางแผนไว้อย่างสวยงาม จะทำอันนู้นอันนี้อันนั้น พอถึงเวลาขี้เกียจเลื่อนมันไปก่อน แล้วก็ไม่ยอมลงมือทำซะอย่างนั้น วันนี้มีเทคนิคเอาชนะอาการผัดวันประกันพรุ่งแบบนี้มาฝากค่ะหนึ่งสิ่งที่ต่างกันนะคะ ระหว่างคนที่สำเร็จกับคนที่อยู่ที่เดิมนะคะ เคยเห็นไหมคะ เราไปเรียนรู้สัมมนาหรืออบรมในคอร์สคอร์สเดียวกัน แต่ทำไมผลลัพธ์ชีวิตต่างกัน คนหนึ่งลงมือทำอีกคนหนึ่งนั่งเรียนรู้แล้วก็ปล่อยความรู้นั้นไว้เฉยๆ ถามว่าทำไมคนที่ไม่ทำเขาไม่อยากจะทำหรอ เขาอยากจะทำค่ะ แต่ทำไมเขาถึงทำไม่ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพฤติกรรมมนุษย์มาจากจิตใต้สำนึกที่ถูกขับเคลื่อนด้วยประสบการณ์ในอดีตค่ะ ในอดีตคุณอาจจะเคยทำอะไรบางอย่างด้วยความตั้งใจ ทุ่มเทใส่แรงพยายามแบบสิบเต็มสิบค่ะ คุณนึกภาพนะคะ คุณเริ่มต้นแบบนี้ คุณใส่ความพยายามอดหลับอดนอนทำมันเป็นปีๆค่ะ สุดท้ายคุณเจ๊ง คุณไม่ได้ผลคุณล้มเหลว ความเจ็บปวดที่มันหล่นลงมาค่ะ มันคือสิบเต็มสิบณตอนนั้นที่คุณมีความเศร้าณตอนนั้นที่คุณมีความโมโหตัวเอง มีความหงุดหงิด คุณพูดกับตัวเองว่าเฮ้ยฉันทำไปทำไมเนี่ย ไม่น่าทำเลย ทำแล้วก็ไม่เห็นได้ผลลัพธ์อะไรเลย สิ่งเหล่านี้แหละค่ะ มันถูกฝังไปยังจิตใต้สำนึก มันเลยทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถทำได้อีก เพราะถ้าทำอีกคุณก็จะเจ็บแบบนั้นอีก จิตใต้สำนึกมีหน้าที่ปกป้องคุณให้เจ็บปวดน้อยที่สุดค่ะ คุณเริ่มที่จะทำมันช้าลงค่ะ คุณเริ่มที่จะเอาไว้ก่อน ค่อยดีกว่า ไปทำในสิ่งที่ไม่สำคัญก่อนค่ะ หรือจากที่เป็นคนร้อยเต็มร้อย คุณก็เหลือ ห้าสิบ ห้าสิบ หรืออาจจะไม่ทำเลยก็ได้ เพราะอะไร เวลาที่คุณ ห้าสิบ ห้าสิบ คุณใส่ความพยายามไปแค่นี้ค่ะ แล้วคุณหล่นลงมา มันเจ็บน้อยกว่า มันอาจจะห้าเต็มสิบ หรือสามเต็มสิบค่ะ ดังนั้นวันนี้มันถึงเวลาแล้วหรือยังคะ ที่เราจะต้องหยุดอดีตนั้นไว้ซะ แล้วไปต่อข้างหน้า เราไม่สามารถให้อดีตมากำหนดปัจจุบันและอนาคตเราได้ สิ่งสำคัญที่คุณต้องโฟกัสคือการโฟกัสไปต่อข้างหน้าค่ะ คุณต้องเห็นภาพเป้าหมายให้ชัดเจนให้ได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณต้องการอะไร ภาพหน้าตาความสำเร็จในอนาคตมันเป็นยังไง ส่งพลังงานความคิดพลังงานความรู้สึกทั้งหมดที่คุณมีจดจ่อไปอยู่กับสิ่งนั้น เพราะพลังงานจะไหลไปยังที่ที่เราโฟกัส ตราบใดที่เรายังจมอยู่กับอดีตที่เคยผิดพลาด ความล้มเหลว ความผิดหวัง สิ่งเหล่านั้นมันจะขยายตัว คุณต้องเปลี่ยนใหม่ ย้ายโฟกัสไปสิ่งที่คุณต้องการ คุณต้องการอะไรอ่ะ คุณต้องการความสุข คุณต้องการความสำเร็จ คุณต้องการการเป็นที่รัก เป็นที่ชื่นชม สร้างภาพมันขึ้นมาค่ะ เห็นมัน รู้สึกถึงมัน ใช้ชีวิตอยู่ในเป้าหมายนั้น นึกถึงมันทุกๆเช้าในวันที่คุณตื่นขึ้นมา แล้วเป้าหมายนี้มันจะขับเคลื่อนคุณ มันจะนำทางคุณ มันจะส่งมาเป็นไอเดียค่ะ มันจะบอกคุณว่า เฮ้ย ทำแบบนี้สิ มันอาจจะมาเป็นไอเดีย มันอาจจะมาเป็นหนังสือบางเล่ม กูรูบางคน โค้ช หรือเลื่อน Facebook ไปเจอ ดังนั้นค่ะ ตัดสินใจว่าคุณต้องการอะไรกันแน่ โฟกัสไปที่ตรงนั้น แล้วก้าวออกไปค่ะ คุณจะถูกนำทาง เป็นกำลังใจให้ค่ะ coachnui